สิเปิดอยู่นี่เลยบ่สิมามามาเบิ่งเพิ่นขายเสื้อพี่น้อง สาวเวียดขายเสื้อสบายดีเด้อสุผู้สุคนสวัสดีจ้า เทเทที่ท่าเลือกนี่
มันน่ะมา ฮะ
ที่ท่าเลือกเท เทเทถอกถอก
เฮ้ๆครับ
จะจะมาขับรถไวเทเนาะ
ฮะ
ขับรถได้ไว
เจ้าเห็นบ่
เห็นละไวกว่าข่อยอีก
ฮะ เจ้าอยู่ไส
ก็แม่นข่อยน่ะไปบ่ได้ดอกใหญ่ก็ดอกป้า
เจ้าอยู่ไสมา
ก็ข่อยมานำกับป้อมเจ้านี่แหละ
ฮะ
ข่อยมาก่อนเจ้าเจ้าแซงข่อย
เออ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 
เอ้า
<laughs> แล้วเฝ้ามันทันเวลา
เออเจ้าขับขุดหลุดแข้ง
ฮะ
แข็งละกัน
เออ
ขับรถแข่ง
ข่อยนี่บ่ได้
บ่ข่อยน่ะล้มปะง่างแล้วแหละ
เอ้ย ข่อยก็ยอม
อืม
เจ้าแข็งอีหลี
ผู้คนขายเสื้อผ้าพี่น้อง คนเวียดหาเงินอยู่เมืองลาวพี่น้องเอ้ยเพิ่นน่ะขยันจริงไหมพวก โตเท่าใดอันเทว่านั่นน่ะ
ขึ้นโตกางเกงนี่
แม่น
แม่นมาก่อนนะ
เพิ่นยังบ่ได้ยินดอกถามเพิ่นก็ได้ เทลงเทลง ที่เลือกซอย
ว่าจะเอามาให้อีเดามันก็บอก
ป๊าดโธ่ หนักปะโทขนาดข่อยได้สิไปได้นี่นะบ่ โพดโพ
นะ
เก่งเก่งเก่งหาเงินเก่ง
แม่น หาเงินเก่ง
อืม
คือบ่เอาผัวมานำแหน่เฮ้ย
นักกะสู้
หาทางนี้มันไปทางอื่นพอเลย
เออ
หา
อืม
หาเงินเก่งอยู่แต่มันมันเงินมันบ่อยู่
อืม
มันไปทางใหม่
โตเท่าใดอันน่ะส่งน่ะเอ็ม
ฮะ
ส่งน่ะโตเท่าใด
มันละแบบ
ไอ้แบบเนาะยังกาบ่ถือยังยังให้เพิ่นเทแล้วก่อน ป๊าดพี่น้องดูรถเพิ่นน่ะ โอ้ ขนาดตะลีน่ะไปบ่ได้ดอกย้านได้ล้มปะง่างแล้วนางน่ะ
เลิกพวกคือมองจ่อเรื่อง
นอกจากข่อยนี่
มันคือของแล้วมันเพื่อนสูง
บ่สู้ข่อยนี่ความหนักปานนี้ล่ะ
หนักก็ได้เสื้อผ้าหนักได้
ยอม เฮ้ย
ขนาดอยู่ในตู้เราซื่อๆยังหนัก
นะ
โอ้
คุณน่ะ
น่าจะเป็นเสื้อเด็กน้อย ชาวเวียดขายเสื้อผ้าพี่น้องเพิ่นบ่ได้ยากนะเพิ่นขายนะ กินกำไรน้อยๆบ่ได้กินหลายเอามันเอาน้อยๆเสื้อเด็กน้อย
ตกมาแล้ว
อันนี้หยังอันนี้หยังเอ็มนี่นะ
ฮะ
อันนี้หยังนี่นะ
เพื่อนนักเรียน
เออเสื้อผ้านักเรียนเพิ่นมีเสื้อผ้านักเรียนของลาว
ฮะ
เสื้อผ้านักเรียน
นี่นางหยัง
แต่สิหนักปะโธ่เพิ่นน่ะขับรถไวไวเว้าแล้วเว้าอีกพี่น้องยอมนาตาลียอม ขับไวอีหลี
บ่
เออปิดๆๆๆๆๆๆไปเลย อันรถน่ะก็ดีเนาะบ่ได้รั่วบ่ได้หยังบ่รถน่ะบ่
ฮะ
รถก็ดีแข็งแรงดีรถเนาะรถ
อืม
พู้นน่ะทางท้ายก็มีมัดอันหนึ่งเพิ่นไม้เพิ่นมัดใส่
มันก็ดีอยู่
สิเบิ่งเพิ่นก็พี่น้องสะออนเพิ่นขับรถเก่ง
เบิกเบิกทองมาของนี่ไง
มาแต่บ้านมงไข่พุ่นบ่
ปักทองพูด
ป๊า
ทอง
ดความบักไกลแต่ปากซองพู ผู้ผู้
ทองแล้วก็มาทางโพสีแก้ว
ผู้แม่นแม่น เออไกลเติบไกลได
ทางใกล้แบบ
ไกล
ใช่
ไกลแม่น
มาแต่เว้นแต่เฮิงเนี่ยมาแต่ไส
มาแต่นี่แหละ
เออมาอันค่ายนี่วะ
เออมาหาซื้ออยู่ซื้อกิน
ชั่วโมงหนึ่ง
ใหญ่เราบ่ได้ลง
เฮ้ย
ฮะ
เขาขับชั่วโมงหนึ่ง
ไว้อหลีชั่วโมงหนึ่งป๊าดโต ไกลแม่นคอยมันบ่สองชั่วโมงปลายพุ่นบ่ ยอมรับอหลีไวอหลี
เล่นดื้อบ่
โพดโพ ชั่วโมงเดียวมาแต่ปากซองเราเห็นนะ
เออ
ซื้อไปทางเท้าจิว
แต่สิมานะผัดรถน้ำมันเบิด
บ่
ในปั๊มก็บ่มีน้ำมัน
เอออยู่ปั๊มบ่มีบ่
เออน้ำมัน พันพันบ่ว่าไฟดับหรือไฟดับ
ว่าจะเติมอยู่บ่มีคือกันละบาดนี้เฮ็ดเลย
โอ้ยพี่น้องส่ง ส่งกีฬาเสื้อกีฬา อืม สะออนเพิ่นมาแต่ปากซองจักกิโลเจ้าว่าชั่วโมงเดียวป๊า ความว่าเร็ว
แล้วแล้วเร่งเวลาเด้
ริ้วๆๆๆๆๆเลย
ทำเวลาเด้
เออย้านให้มันทันกับตลาดเด้
เออ
มาทันตลาด
บอกคนตกนะกะ หนาไปถึงแล้วปีนี้ฝนตกแห้งดีเลย
อืม
อยู่แถวนั้นน่ะ
อืม อืม
แม่น
เออฝนตกแห้ง
เออ
แฮงบ่
เออ
อันอิหยังหมาเจ้าจะไปทางไหนคือว่าเห็นจับหมาจะไปทางใดน่ะ
โอ้ยว่าสิเอามาให้ดีเดา แล้วมันบ่เอาแต่เก่ามันเอาอยู่มันบ่อยู่นำผู้เจ้ามันมักไปอยู่นำผู้อื่น
อ๋อ แต่ที่โตนมันมันแนมเบิ่งหน้าพ่อเว้าอยู่
มันสิเป็นหยังมันบ่ได้ดื้อได้หยังใด
อ้าวเจ้าคือสิขายคือสิเอามันไปซั้นน่ะ
มันบ่อยู่นำผู้เจ้า มันอยากไปอยู่แต่นำผู้อื่นบัดโดนๆจังมาเทื่อหนึ่งสินะ
อืม อ๋อคือบ่ให้มันไปอยู่เลย
เออเลย อย่ามันไปอยู่เลยอย่าเฮามันอย่ามันเสียเลยหั่นน่ะบัด
บ่สิขายบัดนี้โตนมันหั้นน่ะ คือแนมเบิ่งหน้าพ่อเว้าอยู่
มันสิเป็นหยังมันฮู้คือหยัง
นั่นลูกหัวหมอยๆมากันมันแนมเบิ่งหน้าเจ้าอยู่
แต่ทอแต่ว่ามันบ่อยู่นำผู้เจ้าบัดแล้วไปแล้วก็โดนๆเป็นเดือนจังมาสินะ
อ๋อแต่ที่โตนมันเพิ่นสิเอาให้เวียดพี่น้อง หั้นน่ะ
อืม
ให้เวียด
ไอ้มันเถื่อมันไปเลยเด้บัดนี้นะ
แม่นแต่สงสารมันเพิ่นสิขายให้เวียด
มันฮู้มันสิเป็นหยังบ่คบบ่กัด
ป๊าดโต เล่เล่ขายเล่ขายเล่เด้อเจ้าให้เพิ่น
เลือกได้ไหมเลือกแช่น้ำได้ไหม
เรียกแม่มาร
เออ
เด้แม่มารมาแล้ว อ๋อ ภรรยาสามีเพิ่นมาเลย พู้ บ่อนเก็บเสื้อผ้าห้อยอยู่คาวรถน่ะก็บ่แม่นข้อยเด้อพี่น้องตั้งเท่าใดถุงนะห้อยหั้นนะพู้ นางสิให้เบิ่งพี่น้อง เบิ่งดูจักถุง พู้ อันนี้เป็นกระจกแว่นเพิ่นก็หมุนออก หนึ่งถุง สองถุง สามถุงอยู่ข้างนี่ ข้างละสามนะตอนนี้ไปไม่ได้ดอก แต่ก็ล้มเลย ถ้าข้อยน่ะข้อยล้มปะง่างโลดแหละข้อยไปบ่ได้ดอก
แพ้แล้วเฮา
อืม
เขาแหละสิ้น
เดี๋ยวนี้ยังว่าทางมี มีทางดำแน่เนาะ ตะกี้แฮ่งทางบ่อน ตะกี้แฮ่งทางอั่น
บ่ดำก็บ่ย้านพวก
<laughs> เออ
สู้ได้อย่างเดียว
ทางแดงไกลเราก็บ่ได้ย้าน อืม พู้
อย่างกระชูใบเพิ่น
ถูกต้อง
มัน
แม่นแล้วขับรถแข่งอีหลียอมรับว่าขับรถแข่งอีหลี
แข็งในความสู้
มันบ่ใบแล้วมันอยู่บ่ได้
แม่นแม่น
พาพี่น้องมา มาเบิ่งเพิ่นพี่น้องบัดนี้นะ พู้ บ่ได้ไปทางใด ลาตรีน่ะบ่ได้ไปทางใดมายืนเบิ่งเพิ่นพี่น้องเพราะมันเราอยากเบิ่ง อันนี้ถามเพิ่นเลยพี่น้อง ส่งตัวนี้กางเกงตัวนี้เป็นถ้าเป็นเงินไทยนะประมาณเจ็ดสิบบาท เจ็ดสิบบาท เจ็ดสิบบาทพี่น้องตัวนี้นะ ส่งบ้านเพิ่นส่งส่งเวียดพี่น้องเพิ่นเอามาขายอยู่ลาว เพิ่นก็เอามาแต่พุ่นก็มาถูกแน่นะพี่น้องเนาะนี่เด้ พู้น เพราะในบ้านเพิ่นเสื้อผ้ามันถูกเด้พี่น้องเพิ่นก็มาขายให้พี่เพิ่นก็ได้กำไรอยู่ดอก มีแต่ส่งเวียดผ้าเวียดเด้อพี่น้อง อันนั้นสิเป็นร้านคนลาวเป็นร้านคนลาวพี่น้อง อ่าแม่มานมาแล้วเล่เล่ขายเล่ขายเล่ เลาะแล้วก็เลาะเลยพี่น้องอันนี้ร้านคนลาวเรา นางก็สิเลาะไปลองซอกเบิ่งตลาดซื้อแนวอยู่แนวกินมากินก่อนพี่น้อง อืม นางมาแต่เว็นนะพี่น้องมื้อนี้นะ จักสิได้อยู่จักสิได้กินหยัง สบายดีคนงามสองคน เจ้าสบายดี <chuckles> โอ๊ย
ใช่
มีแต่ตัวใหญ่ๆนะเว้ยปลาก็ได้
เอาอย่างขนาดงามกระดอก
อยากเบิดซุอันซุแนวหั้นแหละนางน่ะ อืม จ้า
ในนางกะงาม
ใคร โอ๊ยนางเค็มต่อลูกต้นผัวพี่น้อง ปวดหัวเด้อจ้าผิดกรรมเฮ้ยมาเลาะตลาด นางบ่จักแนวเว้ายืนกะเดอยู่
ครับ ทาพังกับทาพัง
เออ ฟังเพิ่นเว้าก่อน ให้คนโซเหล่กันยัง
สองสองร้อยโลหนึ่ง โลหนึ่งบะสองร้อย
สบายดีมักนาว ขายมักนาวจ้า ขายมันมาน ขายแต่มักนาวนี่บ่ ขายแต่มักนาวนี่บ่ สาวมักนาวพี่น้อง ชาวบ้านมักนาว
แล้ว
เขา อยากกินกอยเด้เนาะ
มาของปะนางใหญ่
โอ้โหจะว่าข้าวครัวรัวอยู่นี่นะ กองไทยมาแข้งมากันนะนะ
มามากันนี้
อืม
หาพัน สิบบาท คือเอามือตำเมียงแน่เลย
เอาให้นางในกองหนึ่ง
กองใด
ว้ากองได้กองนี่กองเชิงปลานี่ ถ้าบัดใหญ่เชิงปลานะ
อันมากเรือนะ งามงามเนาะ เออ มันผัดอ่อนๆได้
ถ้าคิดไปตามกินกับหยัง
ตำเมียงไว้ทิ้งไทย
จ้า สิเมียดังมาแต่เวทพี่น้องคนกะหลายเนี่ยจักหน่อยมานี่นะ สวดเชียดสวดเชีย เออใครคุณแม่ ใครดีใครดี เออ
ใจ
บ่ได้เอาแนวกินเลยมานี่
เห็นโทรศัพท์แม่บ่
อ่ะ ไปได้เอาไปละพันหนึ่งเนาะ ถูกต้อง ได้ห่อสุ่ม อืม
อื้อน่ะ
แนวกินก็ได้พี่น้องห่อ สุ่มปลา มักเดือเมื่อตำเมี่ยงโอ้ย ของหวานถั่วดำ ไปแล้วค่ะพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่ขอบคุณคุณหลายๆพระ <laughs> พามาเลาะตลาดพี่น้องสบายดีสวัสดีจ้าโอ้